สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยกับผมกายบดินทร์ครับขณะนี้ผมอยู่หน้าบริษัท New KC Life Network จำกัดนะครับซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่ายขายตรงน้องใหม่ มาแรงสุดๆครับชั่วโมงนี้วันนี้เปิดตัวเขาเรียกว่า Soft Opening อย่างเป็นทางการผมมีโอกาสมาร่วมงานกับบริษัท New KC Life ขณะนี้บรรยากาศภายในซึ่งสมาชิก เขาเรียกว่าระดับผู้นำ ระดับต้นๆของประเทศไทย ทะลักเข้ามาร่วมงานแบบ แทบไม่เชื่อสายตาเลยทีเดียวทำไมบริษัท New KC Life Network จำกัด ถึงกระแสตอบรับแรงขนาดนี้ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในเลยดีกว่าว่าเขามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเชิญตามผมไปเลยครับ
ครับเรียนท่านประธานที่ปรึกษาคุณกายไพลินนะครับท่านประธานส่งเสริมการตลาดคุณธนากรวัชระมงคลท่านประธานส่งเสริมการตลาดคุณคมคายช่างทำร่องครับ และท่านสมาชิกที่รักและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมทั้งท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับที่ท่านมาร่วมงานในวันนี้ครับกับผมสัตนันท์ภูธนวณิชครับ อยากเรียนท่านสมาชิกให้ทราบว่าบริษัท New KC Life นั้นได้เริ่มต้นทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับด้วยการนำสินค้าที่มีคุณภาพนะครับด้วยสินค้า B1 สินค้า B ซินวีและก็สินค้าเบต้าคูแคนนะครับ นโยบายของบริษัท New KC Life นั้น ต้องการเป็นพันธมิตรเปิดกว้างกับเจ้าของสินค้านะครับทุกแขนงและแม่ทีมทุกท่านรวมถึงท่านสมาชิกทุกคนนะครับใครที่คิดว่าตัวเองมีของดีนะครับอยากจะทำตลาดนะครับ New KC Life เรารับเป็นตัวแทนนะครับรับเป็นช่องทาง รับเป็น คนกลางที่จะนำผลิตภัณฑ์ นะฮะทุกรายการรวมทั้งการทำให้สมาชิกทุกท่านที่อยากประสบความสำเร็จในการที่อยากจะเป็นสมาชิกให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนสักทีหนึ่งนะครับเราก็เป็นนักธุรกิจเครือข่ายกันมาหลายคนนะครับรวมถึง ประชาชนทั้งเด็กรุ่นใหม่นะครับนิสิตนักศึกษาแม่บ้านนะครับข้าราชการครูทหารตำรวจทุกสาขาวิชาชีพนะครับที่อยากจะประสบความสำเร็จแบบถาวรนะครับเน้นนะฮะอยากประสบความสำเร็จแบบถาวรและยั่งยืนนะครับ New KC Life อาสาเป็นตัวกลางอาสาเป็นแม่แบบอาสาเป็นบล็อกพิมพ์แห่งความสำเร็จให้พวกเราทุกคนนะครับ วันนี้อยากจะบอกกับพวกเราทุกคนว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อะไรนะครับที่จะทำให้เรา เป็นจุดยึดให้เราได้ เกาะได้พึ่งพาได้พึ่งพิง ก็คือตัวเราเองครับวันนี้ท่านเริ่มต้นธุรกิจกับ New KC Life ท่านสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างเป็นรูปธรรมเพราะบริษัท New KC Life นั้นมีกระบวนการส่งเสริมสมาชิกนะครับของเขาอย่างเป็นรูปแบบนะครับโดยเรามีการเซ็นสัญญากับบริษัท INTV หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์และสื่อมวลชนอีกหลายแขนงโดยท่านประธานที่ปรึกษาคุณกายไพลินจะเป็นคน วางและออกแบบในการสื่อประชาสัมพันธ์ทั้งนี้เพื่ออะไรเพื่อมาส่งเสริมและก็สนับสนุนสมาชิกของบริษัท New KC Life ครับ เพราะฉะนั้นท่านสมาชิกที่รักครับ วันนี้ อย่าท้อแท้ อย่าอ่อนไหวตัวเราเป็นหลักตั้งหลักให้ดียึดมั่นให้ดีวันนี้บริษัทดีๆแบบ New KC Life นั้นมีนโยบายที่ชัดเจนและวันนี้เองครับท่านสมาชิกที่รักครับ เราจะได้เห็น การออกรถเต็มรูปแบบจากวินาทีนี้เป็นต้นไป New KC Life จะผงาดในตลาดธุรกิจขายตรงเพราะอะไรครับวันนี้เป็นงานเปิดตัวเล็กๆเป็นงาน soft opening เป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์แนะนำบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นท่านสมาชิกที่รักครับ ท่านเกิดมาเพื่อความสำเร็จครับท่านไม่ได้เกิดมาเพื่อความล้มเหลวในอดีตในเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีบางครั้งสะดุด ไม่เป็นไรครับวันนี้เรายังมีลมหายใจการต่อสู้ของเราจะดำเนินต่อไปวันนี้ New KC Life ขออาสาครับ ให้พวกท่านได้ประสบความสำเร็จกับเรา New KC Life นะฮะ ท่านสมาชิกที่รักครับณ บัดนี้เป็นเวลาอันเหมาะสมนะครับกับผมในฐานะประธานกรรมการบริหารบริษัท New KC Life ขอเปิดตัวงาน Soft Opening บริษัท New KC Life ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
วันนี้รู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกที่บริษัท New KC Life Network จำกัด มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ผมในฐานะเป็นกุนซือนะด้านสื่อนะ ด้านสื่อเพราะว่าบริษัท New KC Life เนี่ย มีการผนึกกำลังเขาเรียกว่าจับมืออย่างเหนียวแน่นนะกับบริษัท INTV แล้วก็หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ น่าจะเป็นค่ายขายตรงน้องใหม่นะน้องใหม่ที่มีศักยภาพทางด้านสื่อเต็มรูปแบบ พวกแผนการรบต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแจ้งให้ท่านทุกท่านทราบนิดนึงนะ วันที่23 สิงหาคมนี้จะมี สมาคมวิทยุชุมชนประมาณ 23 สมาคม ว่าประธานสมาคม ของวิทยุชุมชนเนี่ยก็ทำงานอยู่กับผมอยู่ที่ INTV เรานัดเจรจากัน หลังจากนั้นนี่เกริ่นให้ฟังก่อนนะ ว่าเกมรบของบริษัท New KC Life จะเดินไปทางไหน หลังจากนั้นถ้าทุกอย่างลงตัวจะมีการจับมือครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วงการเครือข่ายขายตรงไทยปรบมือให้ New KC Life เลยครับ เพราะคนที่จะใช้สื่อเต็มรูปแบบในยุคแบบนี้นะแล้วก็วิทยุชุมชนได้เนี่ย ในประเทศนี้ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายแต่ New KC Life จะเปิดศักราชแนวใหม่ในยุทธศาสตร์ในกลศึกในเกมรบที่ร้อนแรงที่สุด ถ้าเป็นไปได้น่าจะเป็นเดือนกันยายน อาจจะหลังเดือนหรือไปปลายเดือนกันยายนจะมีการจัดงานแล้วก็แนะเชิญวิทยุชุมชนอีกประมาณ เจ้าของสถานีนะ 200-300 ขึ้นเบื้องต้นก่อนเพราะว่าตอนนี้วิทยุชุมชนเนี่ย เขาเปิดยังไม่หมดทยอยเปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเป้าหมายเราต้องการดึงกลุ่มพี่น้องวิทยุชุมชนเนี่ยเข้ามาเป็นเครือข่ายของบริษัท New KC Life เพราะบริษัท New KC Life ต้องยอมรับว่า หนึ่ง เราต้องการเปลี่ยนแปลงระบบโครงสร้างการทำงานเครือข่ายขายตรงแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพราะที่ผ่านมาหลายๆบริษัทเอง ทำความเข้าใจนิดนึง ชอบหลอกสมาชิก เวลาไปสมัครตัวแทนจำหน่ายไปลงรหัสเยอะๆๆบอกว่าจะลงสื่อให้อย่างนี้บางทีลงนิดๆหน่อยๆทำให้เสียอารมณ์เสีย feeling สำหรับผู้นำหลายๆคน แล้วก็ทุ่มในการใช้ โฆษณาประชาสัมพันธ์ทางสื่อทีวีวิทยุไม่เต็มรูปแบบหนังสือพิมพ์ก็นิดๆหน่อยๆแล้วเอามาคุย แต่ New KC Life จะต้องลบข้อครหาแบบนั้นออกไปทั้งหมดเลย นี่คือจุดสำคัญว่าที่ผ่านมาหลายๆบริษัทเครือข่ายขายตรงนี้ล้มเหลวไม่เป็นท่าเนื่องจากถูกผู้ประกอบการ จะเรียกว่าเฮงซวยห่วยแตกก็ได้นะ หลอกล่อผู้นำสมาชิกเข้าไปเป็นสมาชิกทุกอย่าง พอเขาทำตามข้อตกลงทุกอย่างมันจะทำได้นะ ไม่ได้อย่างที่ตกลงกัน เห็นไหมนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นสินค้าไปกอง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 แต่ไม่สามารถระบายสินค้าออกถึงมือผู้บริโภคได้ หลอกให้ไปลงทุนทีโอ้เป็นล้าน2 ล้านแต่ไม่เคยโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว แบบนี้ไม่มีทางก้าวต่อไปข้างหน้าได้เด็ดขาดต่อให้บริษัทขายตรงนั้นจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามบอกว่าเฮ้ยรวยรวยรวยแต่สินค้าประชาชนไม่รู้จัก จะรวยได้อย่างไร สินค้ามีอยู่ทางเดียวก็คือไปกองอยู่ในห้องอยู่ที่บ้าน แต่ New KC Life เนี่ยในฐานะที่ผมเป็นที่ปรึกษาฝ่าย โฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยนะ ต่อไปนี้คนจะต้องรู้จัก ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ ของ New KC Life เพื่อสามารถจำหน่ายจ่ายแจกให้ถึงกลุ่มผู้บริโภคบางทีเราสั่งสินค้าเยอะแต่ขายได้ด้วยไงมันจะมีช่องทางจำหน่ายอีกมากมายเพราะถ้าเกิดทำระบบเครือข่ายขายตรง สินค้าไม่ถึงมือผู้บริโภคสักอย่างนะ เขาบอกว่าคุณจะทำรวย บอกแค่ไหนว่ารวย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 เชื่อไหมว่าคุณเนี่ยจะซวยมากกว่ารวย เพราะมันเป็นไปไม่ได้ไงสินค้าคุณสั่งมาเยอะๆแต่ขายไม่ได้มันจะรวยได้ยังไงใช่ไหมคุณก็หลอกตัวเองได้ประมาณสัก3 เดือน6 เดือนที่ผ่านมาบริษัทเครือข่ายขายตรงที่ กระแสดีๆเป็นเรื่องดีไม่เกินปีหนึ่ง เพราะว่าสินค้าไม่ตอบโจทย์ แต่ New KC Life นะผมคุยกับผู้บริหารเนี่ยนะประธาน 3-4 ท่านเนี่ยนะ บอกว่าให้สินค้าถ้าเข้าบริษัทนี้อย่างเดียวนะเราไม่เน้นปริมาณ เราเน้นคุณภาพเป็นตัวตั้งเลยอย่างน้อยต้อง 90% ถ้าใช้แล้วไม่ได้เรื่องก็เอาออกไป เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะหนึ่งเราใช้สื่อไง เพราะใช้สื่อโปรโมทเหมือนกับเราไปหลอกประชาชนให้ไปกินแล้วมันไม่ได้เรื่องแบบนี้เสียของไง นี่คือจุดสำคัญที่สุดที่ว่า New KC Life นะจะต้องเปลี่ยนแปลงระบบเครือข่ายขายตรงทั้งระบบด้วยนะไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเฉพาะในบริษัทของตัวเองอย่างเดียว เราเป็นผู้นำเราต้องเป็นแบบอย่างเป็นแม่แบบ ให้คนอื่นเดินตามที่บอกว่าเดินตามผู้นำแต่ผู้นำอย่างพวกเราเนี่ยนะต้องเป็นผู้นำตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่เส้นผมยันปลายเท้า ความคิดจะต้องเป็นผู้นำการกระทำต้องเป็นผู้นำพูดก็ต้องเป็นผู้นำ หลายคนที่ทำเครือข่ายล้มเหลว เป็นผู้นำเฉพาะเวลาพูด แต่ผลงานยุทธศาสตร์อะไรต่างๆไม่สามารถตอบโจทย์ได้ แบบนี้ก็จบ นี่คือสำคัญที่สุดเดี๋ยวมีโอกาสนะคือวันนี้แค่มาออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยเฉยๆเรียกน้ำย่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีหลักสูตรฝึกอบรม รวยเขาเรียกว่า สโลแกนมันก็คือความสำเร็จที่เลือกได้ รวยไม่รู้จบ จะมีอย่างอาจารย์คมคายแล้วอาจารย์ฉัตรนันท์เนี่ยเขาจะมีหลักสูตรฝึกอบรม วันนั้นผมจะไปพูดด้วย ปกติผมไปพูดในค่ายอื่นประมาณสัก15 นาทีเนี่ยก็พอแล้ว แต่สำหรับบริษัทผู้นำนะครับบริษัทนิวเคซีไลท์เนี่ยผมจะให้ประมาณ 45 ถึง 1 ชั่วโมงเขาเรียกว่าจัดเต็มเลย เพราะว่านิวเคซีไลท์อย่าลืมนะมันจัดเต็มทุกรูปแบบ ไม่ว่าเป็นสื่อทีวี ไม่ได้พูดแต่ปากนะออกทุกวันวันละ 4-5 รอบ 4-5 รอบสปอร์ตยิงตลอดหนังสือพิมพ์อย่างวันนี้เปิดตัว soft opening เนี่ย เริ่มกลางเดือนออกแล้วประมาณ 15-16 สิงหาคม 2 หน้าเลย คนจะได้เห็นว่าให้บริษัท New KC แล้วเนี่ยเข้าท่าเห็นไหมเพราะไม่เคยเปิดตัวมาก่อน ฉะนั้นผมมั่นใจนะว่าศักยภาพของพวกท่านเนี่ยนะประมาณ100 คนนิดหน่อยนะ ที่มาร่วมงานวันนี้นะถือว่าเป็นรุ่นตอกเสาเข็มแห่งความรวย ท่านจะยอมเป็นรุ่นตอกเสาเข็มไหมยอมไหม ยอมไหม ยอมไหม เพราะว่าความสำเร็จของคนนี่นะ จุดเริ่มต้นสำคัญที่สุด จุดยืนอยู่ที่ไหนรู้ไหม รู้ไหมว่าจุดแต่ละคนจุดยืนอยู่ที่ไหน
ความเชื่อ
อยู่ที่ไหน
ความเชื่อ
ความเชื่อ ความศรัทธา แต่ผมจุดยืนผมอยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ที่ตีนเนี่ย คือเราต้องยืนมั่นด้วยตัวเราเองก่อนก็คืออยู่ที่เท้าเราใช่ไหมเราไปทำแล้วก็แล้วแต่นะ เอาตัวเราเป็นที่ตั้งก่อน ถ้าเรามีความมั่นใจยืนด้วยตัวเองด้วยความแข็งแกร่งรวยไม่รวยไม่เกี่ยวไม่สนใจ ผมชอบที่สุดคือทำให้คนได้รวยรวยมันสะใจมากเลยชอบไหม ชอบไหม เพราะว่าความสำเร็จคนเนี่ยนะทำให้คนรวยรวยมันเด็กๆเพราะมันรวยอยู่แล้ว เราต้องส่งเสริมให้คนไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ เดินมา